มุมเก่าพี่น้องสบายดี พี่น้องสุขสุคน ซ่องบ่โคงเลยพี่น้อง มุมเก่าพี่น้องก็งามคือเก่า มาเยี่ยมยายคือเก่าอีกแล้วเช้านี้
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินล่ะยายมื้อนี้
ต้นกบ
ป่นกบ
กินไข่
กบกับต้มไข่บ่ยาย
แมน
กินไข่มื้อละฟองพี่น้อง สิได้ บำรุงไว้นำเช้านี้มี คือเก่าพี่น้อง ทางนั้นก็สะอ่อนเผาอั่น หม้ออยู่ อันนี้บ่นั่น
สบายดีพี่น้องใส่ผักที่ปากนะ
อันนี้ยังบ่นั่นนี่ที่นั่งอยู่นี่
นี่บ่เออ บานวงกบบานประตู
เอ่อเตรียมไว้แล้วพี่น้อง วันนั้นเพิ่นว่าสิมาอั่น กั้นห้องบ่วันนั้น
เออเตรียมไว้แล้วอุปกรณ์
เพิ่นเพิ่นสิมากั้นห้องนี่เด้อพี่น้อง
ตั้งแต่บล็อกไป
แมน
มากั้นห้องห้องเป็นห้อง เป็นห้องน้องอ่อนเนาะเพิ่นสิมา อยู่กับยายเวลาอั่น เวลาสาวจ้อยบ่อยู่หรือว่าเพิ่นก็ สิมา เบิ่งเฒ่าแม่แหละพี่น้อง เป็นลูกสาวเป็น เป็นลูกสาวหล่าบ่สาวอ่อน
แมน แล้วนี่เจ้า
<laughs> สาวอ่อนเป็นลูกสาวหล่าพี่น้อง ลูกสาวหล่าของแต่แม่ มาเบิ่งอาหารเพิ่นตอนเช้าพี่น้อง
กบ
อ่าตัวเพิ่นบ่เห็นตัวกบซะ <laughs> ต้มกบพี่น้อง ตอนนี้ก็ไข่ไข่เจียว เมนูเพื่อสุขภาพพี่น้องมื้อนี้ ชมวิวกับยายกว่าพี่น้องมื้อ อ่าตัวคักเลย ให้
มอง
ให้เป็นสีเหลืองนี่ข้างหลังจักหน่อยเป็นสีเหลืองนะยาย
อ่า อันนี้แล้วรอบสอง
<laughs> อยู่รับสองแล้ว อ่ามี เอฟ ซี อยากให้มาเล่นน้ำยายบ่อยๆแหน่
อันนี้เป็นยัง
ก็ พี่น้องก็มาเยี่ยมบ่ขาดดอกเนาะยาย
แมน
จักหน่อยกลางวันก็มาเต็มอีกแหละ ทั้งกลางวันทั้งทั้งตอนเช้าก็มี ลูกสาวหล่ามาเป็นหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย
วันนั้นเกี่ยวเขา
เออยังบ่ทันเกี่ยวข้าวบ่
เขาเกี่ยวเขามาเขาจะไป
อ่า ลูกสาวหล่าก็มา บัดเกี่ยวข้าวแล้วก็กลับพี่น้องกลับไปเกี่ยวข้าวก่อน อยู่ทางบ้านบ่นั่นพู้นแหละพี่น้อง
เกี่ยวเขาแล้วออกมา
ตอนนี้ก็ เกี่ยวข้าวแล้วก็มาหายายคือเก่า เวลาสาวจ้อยบ่อยู่ก็ยายก็
อยู่คนเดียว
สิได้มี <laughs> อยู่ผู้เดียว วันนี้ก็เวลาบ่อยู่ก็มีสาวอ่อนอยู่ เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะตอนเช้ามาพี่น้อง
แม่น
ยายอยู่ผู้เดียวก็เจ้าก็ดังไฟบ่ติด <laughs> อยู่ผู้เดียว มีคนดังไพ่ให้ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
มัน ทานเปียมา
อืม
มันดังฮีบที่จะเถอะ
ถ่านมันถึงน้ำบ่ยาย
แม่นปะ
ก็เลยดังยากบ่
คนหัว
อืม เพิ่นหัวเนาะ
หัวทาน
หัวเสียถ่านมันแล้วดังมันดังยากเนาะ
แม่น
ในเมื่อคืนนี่หนาวบ่
บอก
ธรรมดา
ธรรมดา
บัดอยู่นอกมันคือหนาวแท้ซะ
ไม่หรอกไม่ได้
ออกมานอกมันหนาวเลยพี่น้องมื้อเช้านี่น้ำหมอกตกแห้งๆมื้อเช้านี่
แม่น
ขาวเลี้ยวออกทุ่งนา น้ำหมอก
เมื่อมันนำหมอป้าเถอะ
เปียกเบิดเสื้อเนาะ เอาแม่นตากไว้นอกเปียกเบิดเลย
แม่
อ่ะรบกวนยายส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ะสบายดีตอนเช้าสุขุสุคน
ไปดี
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจให้ยายและก็ครอบครัวสาวจ่อยเนาะพี่น้อง
แม่น
ก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงยาย ยายก็มีลูกสาวมาดูแลแน่แหละพี่น้องเอ้ยและก็ช่วงกลางวันก็มี เพื่อนบ้านนั่นแหละเนาะกับพี่น้องญาติๆก็มาลิ้นมาหยังกัน
แล้วแล้ว
ม่วนพี่น้องยายก็บ่ได้เหงาเดี๋ยวนี้
เขาไปแล้วเขามาเล่น
มาเล่นพี่น้อง
ไม่เขาก็ไปบตีเขา
ก็ปกติมียามมี
ครอบครัวไว้ใคร
ยามมีเวียกมีงานเขาเจ้าก็ไปเวียกงานก่อนเนาะยาย
แม่น
พอว่างเขาเจ้าก็มาเล่นน้ำ
พ่อใครพ่อมันเด้
ครัวไปครัวมันยายว่ะ อ่ะไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
บาย
บ่าวโขงนำแล้วก็ช่องบ่นันนำพี่น้อง นี่ก็เอาใจช่วยบ่นันนำมื้อนี้เพิ่นสิ ให้สร้างมา กั้นห้องให้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ถ้าติดตามช่องบ่นันพี่น้อง อ่า อัปเดตจังใดก็ อ่ะไปแล้วพี่น้องบัดนี้
ไปตัว